แม่น้องภูมิมาซื้อน้ำเต้าหู้พี่น้อง แต่ว่าต้องเข้าแถวซื้อเด้อจ้า เพราะว่าคนหลาย ร้านเพิ่นขายดีดี แม่น้องภูมิจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้า อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านน้ำเต้าหู้เนาะจ้า เพราะว่าต้องเข้าแถวซื้อ คนหลายคักอยู่จ้า ร้านเพิ่นก็ขายดีพร้อม
ไม่เอาไม่เอาเครื่องไหมจ๊ะ เดี๋ยวมาเอา เออ เดี๋ยวมาเอาโอเค
เพิ่นก็จะ นี่ เทแป้ง แป้ง แป้งที่ว่าเพิ่นเฮ็ดปาท่องโก๋พี่น้อง เพิ่นก็จะเฮ็ดอยู่นี่ทอดอยู่นี่เลยจ้ะ ขายดีมาก ยังบ่ฮอดคิวแม่น้องภูมิเด้อจ้า เพราะว่ารออีก แม่น้องภูมิจะเอาเป็นน้ำเต้าหู้ ใส่ฟองเต้าหู้แล้วก็ใส่เครื่องทุกอย่างจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรารอเบิ่งเนาะจ้าว่าคิวของแม่น้องภูมินี่จะได้ใส่อิหยังแหน่เนาะจ้า อันนี้เพิ่นโรยงาพี่น้อง โรยงาใส่ไปนำงาขาวเนาะจ้ะ มันก็จะเฮ็ดให้หอมให้แซ่บพี่น้อง นี่เพิ่นก็จะทอดตรงนี้เลย ใกล้จะฮอดคิวแม่น้องภูมิแล้วจ้ะ อีกสามสี่คิวเนาะพี่น้อง
แสดงเครื่อง
อันนี้เพิ่นกำลังจะเฮ็ดปาท่องโก๋จ้ะ
หวานน้อย
เฮ็ดปาท่องโก๋ เฮ็ดซาลาเปาเนาะจ้ะ
หวานน้อยสอง พี่เอาเปาด้วย
เบิ่งก็เพลินดีพี่น้อง อันนี้จะฮอดคิวแม่น้องภูมิแล้วจ้ะ แม่น้องภูมิจะใส่เครื่องทุกอย่างแล้วก็จะใส่ฟองเต้าหู้ด้วยจ้ะ ร้านเพิ่นจะขายดีมาก ถ้ามาสายกว่านี้ก็บ่ได้กินแล้วพี่น้อง
เอ่อถั่วแดง
อันนี้ถึงคิวแม่น้องภูมิแล้วจ้ะ อันนี้จะเป็นของแม่น้องภูมิ
หวานยังไงนะพี่
หวานค่ะ อันนี้ของแม่น้องภูมิจ้ะได้แล้ว เอาหวานปกติ
เกี๊ยวขายไงครับ สองตัวแล้วอย่างนี้ล่ะ อันนี้สี่ตัว
เครื่องเพิ่นก็จะมีทุกอย่าง นี่จะเป็นเครื่อง
เพิ่มมาอีกสองตัวก็ได้
เต้าหวยหวานน้อยเกี๊ยว อันนี้น้ำสองสามสิบสามสิบกับปลายี่สิบใช่ไหม
จ่ายแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เราใส่ถุงให้พี่เขาก่อนแยกถุง
เอาเอาที่ใส่ถุงให้สี่ตัวพอดีสี่
ตัวเล็กสิบบาท
จะเป็นแผนกแผนกพี่น้อง อันนั้นของแม่น้องภูมิรอน้ำอยู่จ้ะยังทันได้ ได้แล้วจ้า